เออจับเสียบปากลูกหมูเนี่ยต้องจับไปก่อนบุก อะไรมันนึง วางมัน อ้างยามันจะออฟหรืออ่อนมัน
บ่จื่อเนาะแนวนั้นเนาะ
ไปสูนน้อยเดียวมันก็อันนี้แล้วเนาะ
เออบางเทีกันลืมก็ตอกไว้บ่
ลืมแม้แต่เจ้าของก็ยังลืม
ไปแบบเรือไหลคุบ ผ่านค่าเจ้าของอ่ะ ตัด ไม้ฝ้าเสลา
แบบหันกันขึ้นไปเฮ็ดหลังคาแล้ว โว้ย
สำคัญพยายามมาตัดลอยๆจักอันนะ ตัดลอยๆจักอันนะวันนี้ ไม่ว่ามันนี่สะบัดมันโม
อืม
สะบัดกับผ่านข้าว
<laughs>
ไหลคุบนี่ ให้ก็ คุบคอเวกก็ได้ เหตุบ้านเท่านี้ความข่าวความขอบนะ
ไอ้ที่ต้นมัน
ขาดทรงขาดว่าใครไหวแล้วล่ะเป็นก็ได้
อยู่ที่ดินไกลอยู่กันขึ้นไปอยู่หลังคาแล้ว
ดีแต่ปากมันหลุดก่อนว่า
แม่นลงเข้า
ดีแต่ปากหลุด
ตอนเราการเขายังไง
โอ้ยลูกหมู
โรงพยาบาลเขา
ขันอมขาสามรอบดีได้เวกได้ก็ได้ ขาส่งขาดดีแต่ปากหลุดก็ไปไฟผันใส่ไฟผันแล้วมันสุดนะ
<laughs>
สุดปากหลุดก่อนมาเนี่ยโอ้ยแต่ปากหลุดนี่ยันปากให้ว่าอยู่แล้วพยายามมา
บ่มีสามารถมามาปัดได้เพราะว่าแค่ป้องกันตัวเองเราก็บ่ได้แล้วเนาะ
โอ้ย ถ้าสูงอยู่ถึงมันก็มีลงมาคุบพันไปเลยเนาะ ตัดตัด ไว้มาแต่ว่ามันสูดบนบก
อืม
แค่นี้ไปปะเนี่ย
นี่ นี่